ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่326 สื่อทูหนานมองดาวเคราะห์สีฟ้าคามและแผ่กระจายสัมผัสวิญญาณออกไปข้างหน้า ดุจพายุพุ่งกวาดผ่านออกไป ระดับบ่มเพาะขั้นชำระสวรรค์ของสื่อทูหนาน ทำให้สัมผัสวิญญาณของเขาแหลมคมเพิ่มเติมความโอหังและเขตแดนอันชั่วร้ายทำให้เขามีพลังอำนาจไร้ขีดจำกัด ขณะกวาดผ่านดาวเคราะห์ทั้งดวงดาวก็สั่นเทาราวกับมีมือยักษ์คู่หนึ่งกำลังเล่นไปมาเสียงดังสนั่นหวั่นไหวออกมาจากพื้นและท้องฟ้าเปลี่ยนสี สามพี่น้องเฉินกำลังบ่มเพาะอยู่ก็ลืมตาตื่น และเผยใบหน้ามืดมนทั้งสามคนหายตัวไปในเวลาเดียวกันปรากฏตัวกลางอากาศทว่าสัมผัสวิญญาณนี้แข็งแกร่งเกินไปชั่ววินาทีที่ทั้งสามคนปรากฏตัวพวกเขาก็ต้องถอยไปหลายร้อยฟุตใช้พลังเต็มที่ต่อต้านเพื่อให้ตนเองยืนอย่างมั่นคง หัวโตและเหลยจี้รู้สึกถึงสัมผัสวิญญาณได้ระดับบ่มเพาะของเหลยจี้ไม่ได้สูงส่งเพียงพอจึงกากโลหิตออกมาทว่าเขาไม่ได้กลัวใดแค่รู้สึกหน้ามืด หัวโตต่อต้านแรงกระทบของสัมผัสวิญญาณ และมาใกล้กับตำหนักของหวังหลินเขาปกป้องตำหนักหวังหลินไปพร้อมกับต้าซาน ส่วนเซียนรุ่นเยาว์ต่างหน้าซีดคนที่บาดเจ็บเล็กน้อยจะกากเลือดคนที่บาดเจ็บสาหัสจะสลบ มีแค่เพียงเจ้าเฉียนและริงเอ๋อที่มีสมบัติปกป้องสามารถทนไหวสัมผัสวิญญาณอันโอหังยิ่งแผ่กระจายไปถึงตำหนักที่หวังหลินอยู่แต่หวังหลินกำลังปรับแต่งร่างศพสตรีและถึงจุดสำคัญยิ่งสัมผัสวิญญาณของหวังหลินแทบจะเชื่อมต่อกับร่างศพสตรีอย่างสมบูรณ์ร่างศพสตรีเป็นถึงระดับขั้นชำระสวรรค์ เว้นแต่จะมีคนที่มีระดับสูงกว่านั้นถึงจะเห็นตัวตนที่แท้จริงของร่างศพสัมผัสวิญญาณหยุดชะงักหนึ่งจังหวะและจากนั้นกวาดผ่านไปเจ้าสายลมขวนดวงตาส่องประกายขณะสัมผัสวิญญาณแผ่กระจายดวงตาเผยแสงดำมืดเขาสร้างผนึกและชี้ไปข้างหน้าสัมผัสวิญญาณรวมกันดุจพายุพร้อมกับเสียงหัวเราะและล่าถอย อารมณ์ข้ากำลังดีเยี่ยมดังนั้นข้าจะมอบโอกาสให้กับเจ้า จงส่งสตรีรากวิญญาณวาลีและสาวน้อยเจ้าเฉียนมาข้าไม่คิดจริงๆว่าพวกเจ้าสองเซียนครึ่งตายขั้นชำระสวรรค์จะเป็นภัยคุกคาม น้ำเสียงดังไปทั่วดุจเสียงฟ้าร้องแผ่กระจายทุกส่วนของดาววิญญาณวารี น้ำเสียงนี้แฝงวิชาหนึ่งเอาไว้พร้อมกับระดับบ่มเพาะขั้นชำระสวรรค์ของสื่อทูหนานเพียงแค่ฟังก็ทำให้สามพี่น้องเฉินกากเลือด ปรมาจารย์ยี่เฉินใบหน้าซีด กระตุ้นค่ายกลปกป้องดวงดาวไม่นานที่เขาเอ่ยจบก็สัมผัสกระเป๋าป้ายสิทธิ์สีดำลอยขึ้น ขณะเดียวกัน ยี่ชิงและยี่หลงก็นำสิ่งของเหมือนกันออกมาทั้งสามคนยกป้ายสิทธิ์ของตัวเองขึ้น หนึ่งในนั้นแตกสลายเปลี่ยนกลายเป็นคลื่นสีดำกระจายออกไปเพียงแค่กระพริบตาทีเดียวมันก็ลอยออกไปรอบดวงดาวขณะที่ป้ายสิทธิ์แรกแตกกระจายที่เหลืออีกสองชิ้นก็แตกกระจายไปด้วยเช่นกัน จากนั้น คลื่นอีกสองสายก็แผ่กระจายไปทั่วดวงดาว วินาทีนั้นคลื่นสามชั้นปกปักรักษาดาวเคราะห์วิญญาณวารีอย่างเหนียวแน่นปรมาจารย์ยี่เฉินหน้าซีดเขามั่นใจว่าม่านพลังสามชั้นนี้จะต้านทานอีกฝ่ายได้ แต่ก็ไม่ได้ตื่นตระหนกและเยาะเย้ยมีพี่หวังอยู่ที่นี่ข้าอยากเห็นว่าเจ้าจะแกล้งดาววิญญาณวารีได้อย่างไร โอ้เมื่อสู่ทูนานเห็นม่านนั้นแววตาก็ปรากฏความเยือกเย็นตอนที่เขาแผ่กระจายสัมผัสวิญญาณเขาสังเกตได้ว่ามีเซียนขั้นชำระสวรรค์ระดับต้นได้ทันที สองเซียนขั้นชำระสวรรค์ได้รับบาดเจ็บสาหัส พวกเขาก็ไม่ได้สนใจและซือทูนานก็ไม่สนใจเขาหัวเราะจากนั้นหายวับไปจากเตียงยักษ์ปรากฏตัวนอกดาววิญญาณวารี ต่อต้านถือเป็นเรื่องดียิ่งเจ้าต่อต้านข้ายิ่งตื่นเต้น บัดซบคราวนี้ข้าเอานางบำเรอไปให้น้องชายไม่ใช่เพื่อตัวข้าเองความตายจะยืนอยู่ฝั่งข้าสื่อทูนานดวงตาเป็นประกายเขาเข้าใกล้ดาววิญญาณวารีจากนั้นใช้นิ้วชี้ออกไป ทำลายล้างวังวนปรากฏขึ้นบนนิ้วเสียงระเบิดดังขึ้นพลังดั้งเดิมไร้ก้นบึ้งควบแน่นทำให้มันหมุนท้ายสุดมันก็มีความเร็วเหนือจินตนาการจนดูเหมือนไม่หมุนล่าสุดที่ข้าเข้าไปปิดด่านฝึกตนข้าปรับแต่งดัชนีแห่งความตายดัชนีมารและดัชนีนรกอีกทั้งข้าก็เพิ่มเคล็ดดัชนีอีก3วิชามาด้วย ข้าสามารถทำลายค่ายกลป้องกันดวงดาวนี้ในเวลาแค่ไม่กี่ลมหายใจ วังวนลอยเข้าหาค่ายกลรอบดาวเพียงกระพริบตามันกระแทกเข้าใส่ชั้นแรกอย่างจัง วังวนปะทะกับม่านแสงสีดำจนเกิดเป็นเสียงดังสนั่นคลื่นกระแทกแผ่กระจายใส่ทุกคน ซือทูนานไม่ได้รับผลกระทบแต่เซียนสตรีด้านหลังกลับต้องล่าถอย คลื่นชั้นแรกสั่นรุนแรงและระเบิดจากนั้นเกิดพายุรุนแรงขึ้นและล่อนลงชั้นที่สองเพียงชั่ววินาทีนั้นซือทูนานชี้ออกไปหนึ่งดัชนีชี้ใส่สวรรค์และโลกจักรวาลจงเงียบ เพียงชี้นิ้ววังวนขนาดใหญ่ปรากฏพลังดั้งเดิมในโลกรวมกันอย่างบ้าคลั่งมันกลายเป็นหลุมดำดูดซับพลังทั้งหมดในโลก พริบตาเดียววังวนขยายกว้างขึ้น ลำแสงก็ปรากฏขึ้นสื่อทูนานเอ่ยว่าเปลี่ยนการทำลาย การระเบิดวังวนพุ่งขึ้นถึงขีดสุด แสงข้างในก็โค้งอย่างรุนแรงทว่าทั้งหมดมีความสำคัญเป็นรอง ส่วนสำคัญนั้นคือพลังดั้งเดิมข้างในวังวนพุ่งผ่านไปเกิดการเปลี่ยนแปลงน่าตกตะลึง เซียนขั้นชำระสวรรค์สามารถดูดซับพลังดั้งเดิมจากโลกและฉีดเข้าใส่วิญญาณตัวเองได้ทำให้การโจมตีแต่ละคนทรงพลังยิ่งกว่าเซียนขั้นส่องสวรรค์ อย่างไรก็ตาม มันถือเป็นกรรมวิธีด้อยค่าที่สุดเนื่องจากมันง่ายเพียงแค่ดูดซับและควบแน่นแต่หากเข้าใจกฎก็สามารถใช้การเปลี่ยนแปลงเป็นการดูดซับและควบแน่นได้ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงลักษณะของพลังดั้งเดิมที่ดูดซับและควบแน่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเปลี่ยนกลายเป็นพลังลึกลับที่เซียนขั้นชำระสวรรค์เรียกกันว่าพลังแห่งกฎความจริงแล้ววิชาที่วังรินสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองมีพลังแห่งกฎ พลังแห่งกฎเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งในเหล่าเซียนขั้นชำระสวรรค์ซึ่งทำให้เจ้าสายลมหวนตกตะลึง สื่อทูนานก็ร้องออกมาวังวน100 ฟุตเบื้องหน้าควบแน่นจนกระทั่งเหลือเพียงขนาดเท่าฝ่ามือและค่อยๆเข้าไปยังค่ายกลปกป้องดาว ทำลายให้ข้าซะ วังวนเข้าใกล้ทันทีม่านชั้นที่สองสั่นไหวเมื่อวังวนเข้าสัมผัสกับม่านชั้นสองก็บิดเบี้ยว ก่อนจะถูกดูดซับเข้าไปอย่างไร้การต่อต้าน วังวนไม่ได้หยุดแค่นั้นตรงเข้าใส่คลื่นสีดำชั้นสุดท้ายม่านพลังชั้นสุดท้ายก็แตกออกค่ายกลป้องกันดวงดาว ถึง3ชั้นจึงแตกสลายวังวนพุ่งเข้าใส่ดาววิญญาณวารี ข้ามาที่นี่เพื่อหาเตาหลอมเซียนสตรีให้น้องชายข้าจะทำลายทุกคนที่กล้าหยุดข้า วินาทีที่สื่อทูนานและวังวนปรากฏเหนือดาววิญญาณวารีสามพี่น้องเฉินกากเลือดค่ายกลป้องกันดวงดาวเชื่อมโยงกับพวกเขาจึงอดไม่ได้จะล่าถอย ด้านหลังสื่อทูหนานเหล่าเซียนสตรีแห่งตำหนักชมพูก็ติดตามไป เต็มไปทั่วท้องฟ้ากลิ่นหอมที่พวกนางปลดปล่อยเพียงพอทำให้ผู้คนหลงระเริงชายวัยกลางคนชุดฟ้ามาถึงเช่นกันเขามองสามพี่น้องเฉินอย่างตื่นเต้นแม้แต่เท่าสามคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ปรมาจารย์ยี่เฉินเอ่ยว่าสหายเซียนมีระดับบ่มเพาะอันน่าอัศจรรย์ข้าเดาว่าเจ้าไม่ใช่คนไร้ชื่อสื่อทูหนานก็หัวเราะและเอ่ยว่าสหายเซียนสื่อถูมีระดับบ่มเพาะน่าอัศจรรย์เช่นนี้ทำไมถึงบังคับพวกเรากันล่ะ ยิ่งไปกว่านั้นริงเอ๋อและเจ้าเฉียนก็เป็นเพียงผู้น้อยโปรดปล่อยพวกนางไปเถิดแล้วเราเฉินจะชดใช้ให้สื่อทูหนานก็หัวเราะข้ามีสตรีสาวและเตาหลอมเซียนมากมายก่ายกองข้าไม่ได้สนใจผู้น้อยของเจ้าแต่น้องชายข้ายังหนุ่มยังแน่นดูสิเพียงแค่อายุพันปีเขาก็ยังหนุ่มมากสบายใจได้น้องชายข้าเป็นคนหล่อเหลาสองผู้น้อยของเจ้าอาจจะไม่ทำให้น้องชายข้าสนใจ อย่าเสียเวลาเลย นำพวกนางออกมาหรือไม่ข้าก็ฆ่าพวกเจ้าทั้งหมดและพานางไป ผู้อาวุโสเจ้าเฉียนสามารถไปกับท่านได้แต่ได้โปรดเว้นน้องสาวข้าเถิด ห่างออกไปไกลสองลำแสงมาถึงเผยตัวเองหนึ่งในนั้นคือเจ้าเฉียนด้านข้างคือริงเอ๋อ ซือทูหนานกวาดผ่านเจ้าเฉียนยกย่องนางมากข่าวลือบอกว่าเจ้าเฉียนคนนี้เป็นที่น่ารักเยือกเย็นเป็นวัตถุดิบดีพอจะเป็นนางน้อย จากนั้นก็มองหญิงสาวที่อยู่ข้างๆเจ้าเฉียนนางมีรากวิญญาณวารีจริงๆเจ้าเฉียนไม่แม้กระทั่งมองชายวัยกลางคนที่ใกล้กับซือทูหนานท่าทีโอหังและเยือกเย็น ซือทูหนานขี้เกียจเกินกว่าจะสนใจคำพูดของเจ้าเฉียนเพียงโบกมือและเอ่ยว่าข้าจะพาเจ้าสองคนไปด้วยขณะเขาพูดขึ้นก็ถอยหลังและกำลังจากไปสามพี่น้องเฉินดวงตาแดงฉานโดยเฉพาะปรมาจารย์ยี่เฉิน ลากหัวใจฉีกขาดแม้ริงเอ๋อจะเป็นผู้น้อยข้ามรุ่นเขาก็ดูแลนางเหมือนลูกสาวตอนนี้เหมือนกำลังถูกโจรขโมยลูกสาวไปต่อหน้าต่อตา เขากัดฟันหันไปทางตำหนักที่หวังหลินอยู่และโค้งคำนับเอ่ยด้วยเสียงเศร้าและเอ่ยว่าพี่หวังโปรดช่วยข้าสักครั้ง โชคร้ายที่หวังหลินใช้สมาธิกับการปรับแต่งร่างศพที่อยู่ในช่วงวิกฤตเขาเก็บงำสัมผัสวิญญาณเอาไว้รอบตำหนักถึงแม้จะตรวจจับเรื่องที่เกิดขึ้นด้านนอกได้ก็ไม่อาจว้าวุ่นได้เดิมทีสื่อทูนานกำลังจะไปแต่เมื่อได้ยินพี่หวังร่างกายก็สั่นและหยุดลงเอ่ยถามว่าใครชื่อหวัง พี่หวังที่เจ้าพูดถึงชื่อเต็มว่าอะไรสื่อทูนานหันกลับมาช่างมันเถิดข้าเข้าไปดูเดี๋ยวก็รู้ ก้าวจบก็ก้าวไปพุ่งก็ใส่ตำหนักที่หวังหลินอยู่ หากสื่อทูนานไม่เข้าไปหาหวังหลินเจ้าสายลมขวนคงไม่ปรากฏตัวขึ้นเขาบาดเจ็บอยู่แล้วจึงไม่สามารถช่วยสามพี่น้องเฉินได้ทว่าตอนนี้สื่อทูนานเข้ามาใกล้หวังหลินเขาจึงต้องลงมือ คนที่บรรลุระดับบ่มเพาะเช่นนี้ค่อนข้างเปิดกว้างอย่างไรก็ตามหลังจากเผชิญหน้ากับหวังหลินหลายครั้งเขาเกิดความรู้สึกซับซ้อนหวังหลินไปเข้าไปสองครั้งแม้จะแค่เรื่องให้เขาช่วยในดินแดนวิญญาณปีศาจ แต่การที่เขาผิดพลาดสองครั้งจึงเป็นเรื่องที่เสื่อมเสียอย่างมากดังนั้นหากไม่ลงมือตอนนี้มันคงไม่มีเหตุผลเจ้าสายลมหวนดวงตาส่องสว่างยกเลิกการฟื้นฟูยามสื่อทูนานเข้าใกล้ตำหนักที่หวังหลินอยู่ เขาเอ่ยว่าสหายเซียนเมื่อเจ้าได้คนที่ต้องการไปแล้วก็จากไปเสียดีกว่า สื่อทูนานสีหน้าเนี่ยหมดความอดทนหากเจ้าไม่บาดเจ็บก็พอคู่ควรอยู่บ้างแต่ตอนนี้เจ้าขัดขวางข้าไม่ได้ สื่อทูนานยกมือขึ้นดัชนีนรกเพียงแค่หนึ่งดัชนีท้องฟ้าก็เปลี่ยนสีกลิ่นอายความตายหนาแน่นเต็มไปทั่วโลกดัชนีแห่งความตายมีพลังอำนาจมหาศาลหลังจากถูกสื่อทูนานปรับแต่งไปแล้วหยิบยืมเศษเสี้ยววิชาที่ปรากฏในดินแดนให้เต็มไปด้วยความตายทำให้ดัชนีนรกแฝงร่องรอยแห่งชีวิตเล็กๆเอาไว้ซึ่งทำให้มันสร้างยินหยางขึ้นมาและกลายเป็นวิชาโหดเหี้ยมตรงก็ใส่เจ้าสายลมหวน เจ้าสายลมขวนสร้างผนึกและโบกมือ พลังดั้งเดิมจำนวนมากรวมตัวกัน และเข้าปะทะกับดัชนีนรกร่างของเจ้าสายลมขวนสั่นเทาและถูกผลักกลับไปทว่าดัชนีนรกไม่ได้รับผลกระทบอันใด และไล่ล่าเขาต่อไปอีก เปลี่ยนนรกซือทูนานตะโกนขึ้นมา สายลมนรกหดตัวลงกลิ่นอายทำลายล้างแผ่กระจาย เจ้าสายลมขวนสีหน้าเปลี่ยนไป เขาดูออกว่าสายลมนี้ไม่ธรรมดาจึงล่าถอย ซือทูนานไม่ได้ให้ความสนใจต่อเจ้าสายลมขวน เขาก้าวเข้าไปยังตำหนักที่หวังหลินอยู่ ตาซานและหัวโตขัดขวาง ทว่าเพียงแค่ซือทูนานโบกมือ ทั้งคู่ก็ปลิวออกไป แต่ต้าซานพอจะประคองตำแหน่งตัวเองได้ เนื่องจากเป็นองครักษ์เทพ จากนั้นก็โยนกำปั้นออกไป กำปั้นสร้างแรงกระเพื่อมส่งตรงเข้าหาซือทูหนาน ซือทูหนานประหลาดใจมองต้าซาน ก่อนจะชี้ใส่ร่างต้าซานก็สั่น น่าสนใจขั้นชำระสวรรค์ ขั้นส่องสวรรค์ หุ่นเชิดที่มีร่างกายแข็งแกร่ง ข้าอยากเห็นจริงๆว่าเซียนชื่อหวังเป็นใครถึงมีองครักษ์มากมายแบบนี้ ซือทูหนานหัวเราะ ก้าวเข้าไปภายในตำหนัก วินาทีที่เขาล่อนลง ซือทูหนานตกใจ อ้าปากสีหน้าประหลาดใจ เขาไม่เชื่อว่ากำลังเห็นอะไรอยู่ เพราะสิ่งที่เห็นแตกต่างจากการเห็นตัวคนเป็นๆ ซือทูหนานกำลังเอ่ย แต่เสียงบางอย่างก็ดัง กฎเกณฑ์นับไม่ถ้วนก็พุ่งออกมา ใส่ซือทูหนาน บัดซบซือทูหนานล่าถอยแต่มีกฎเกณฑ์มากมายเกินไป พวกมันทั้งหมดพุ่งเข้าใส่เขาราวกับไม่ยอมจนกว่าจะผนึกให้สำเร็จ ซือทูหนานก็ยิ้มและตัดสินใจจะไม่ถอย เขาอ้าแขนปรากฏวังวน วังวนนั้นปรากฏอย่างรวดเร็วเมื่อซือทูหนานแกว่งแขน วังวนก็แตกสลายส่งคลื่นออกไป กฎเกณฑ์ทั้งหมดสัมผัสเข้ากับคลื่นจนแตกสลายทีละชั้น ในไม่นานกฎเกณฑ์ทั้งหมดก็แตกกระจาย ซือทูหนานกำลังจะเอ่ยแต่สีหน้าเปลี่ยน น้ำเสียงแหลมคมก็ดังออกมาจากในตำหนัก แต่เป็นเสียงกรีดร้องจากสตรี กระทั่งซือทูหนานก็อดไม่ได้จะถอยออกไป ขณะนั้นเองประตูตำหนักเปิดขึ้นหญิงสาวชุดเงินพุ่งออกมา ซือทูหนานเนี่ยโบกมือ แขนขวาสร้างผนึกขึ้น ดัชนีจับเทพ วงแหวนส่องประกายสีม่วงเกิดพลังดั้งเดิมพันผวนรุนแรง เพียงแค่ซือทูหนานก้าวออกมา ก็ยิงเข้าใส่ร่างศพสตรี ขณะซือทูหนานชี้นิ้ว วงแหวนก็หายไปแต่วินาทีต่อมา ปรากฏรอบตัวหญิงสาวกักขังนางไว้ และบีบรัด จากนั้นวงแหวนก็แบ่งตัวจาก1เป็น2 2เป็น4พริบตาเดียวกลายเป็นวงแหวนนับไม่ถ้วน แต่นางก็ไม่ได้จับง่ายๆ พันอ้าปากพ่นกรรไกรคู่หนึ่ง กรรไกรตัดวงแหวนออกไป ซือทูหนานใช้เวลานี้ บัดซบเอ้ยนี่มันอะไรกัน ข้าจะล้มเหลวกับคนที่ข้ารู้จักได้อย่างไร เพียงแค่เขาเดินผ่านหญิงสาวและตรงเข้าไปหาตำหนัก เมื่อเข้าใกล้ฝ่ามือสร้างผนึกขึ้น รับดัชนีสะเทือนขุนเขาของข้าไปซะ เงาภูเขาตะง่านตาปรากฏเบื้องหลังซือทูหนาน ภูเขายิ่งใหญ่แทบเชื่อมต่อกับฟ้าดิน จากนั้นลากเขาควบแน่นเข้าสู่ดัชนีของซือทูหนาน ท้ายสุดเมื่อภูเขาหายไป พลังดัชนีบรรลุถึงขีดสุดดุจภูเขากำลังกระแทกลงมา เสียงหัวเราะล่าเริงดังออกมาจากในตำหนักกลิ่นอายตื่นเต้นระเบิดออกมา พลังสองสายเข้าปะทะกัน จนเกิดเป็นคลื่นกระแทก คลื่นกระแทกก็พัดฝุ่นมากมายออกไป ร่างสื่อทูนานสั่นสะท้าน ดวงตาตกตะลึง เขาเปลี่ยนกายเป็นลำแสงร่าถอย ประมาณ1,000 ฟุตกระนั้นแขนขวาก็ยังสั่น นี่มันวิชาแบบไหนกัน เพียงแค่พลังของร่างกายล้วนๆ คงไม่ทำให้วิชาสั่นสะเทือน คุณเขาของข้าถูกทำลาย ข้ายังต้องล่าถอยอีก เจ้าเด็กเหลือขอนี่แข็งแกร่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน สื่อทูนานเต็มด้วยสายตาตื่นเต้นแล้วหัวเราะ สั่นสะเทือนคุณเขานั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ตอนนี้ข้าจะให้เจ้าได้เห็น พลังขั้นสูงสุดที่ข้าใช้เวลานานทำความเข้าใจบนดาวโลกล้างที่แย่กว่านี้ ได้เลยวังรินหัวเราะ และลอยขึ้นกลางอากาศ ตอนที่เขามองสื่อทูนานแววตาแฝงความตื่นเต้นและคุ้นเคย สื่อทูนานก็ยิ้ม แต่ทั้งชื่นชมและตื่นเต้นจากการเห็นวังรินที่ไม่ได้เจอกันหลายร้อยปี ทั้งสองคนมองหน้ากัน บางครั้งพี่น้องไม่จำเป็นต้องพูดอะไร พวกเขาเพียงแค่ส่งสายตา ความเป็นมิตรก็ปรากฏทุกอย่างเกิดขึ้นบนดาวซูซาคุ ดังกึกก้องในจิตใจ แต่ละคนแทบในเวลาเดียวกัน ดัชนีสั่นสะเทือนคุณเขา สื่อทูนานหัวเราะและชี้นิ้วออกไป ทั้งดวงดาวก็สั่น วิญญาณภูเขาลอยปรากฏ เหนือภาพมายารอบสื่อทูนาน ภูเขาที่ปรากฏขึ้นข้างสื่อทูนาน มีอยู่หลายแสนลูก สื่อทูนานเรียกวิญญาณภูเขาทั้งหมด ที่มาจากดาวดวงนี้ พวกมันปรากฏราวกับเป็นภาพลวงตาและเสมือนจริง เพียงแค่ชี้นิ้ววิญญาณภูเขาส่งกลิ่นอายโบราณ พวกมันควบแน่นกลายเป็นพลังอันแข็งแกร่ง พุ่งใส่วังหลิน ดัชนีนี้คือพลังรุนแรงที่รวมวิญญาณภูเขาทั้งหมด บนดาววิญญาณวาลี พลังอำนาจของดัชนีสั่นสะเทือนคุณเขาทำให้ดวงตาวังหลินเผยแสงลึกลับ เขาจับแขน ท้องฟ้าก็คำรามราวกับวังหลินกำลังกุมท้องฟ้าเอาไว้ในมือ โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ